เข้าครัวเหมือนเดิมครับวันนี้ เมนูบ้านๆรับประทานง่ายครับ หมกปลาซิวครับ หอมแดงทุบๆเข้าไปครับ ใส่ลงไป ตะไคร้ลูกโดด ขาดไม่ได้เลยครับ ผักขะแยงครับ ตามด้วยใบมะขามอ่อนครับ เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึง พริกที่เราตำครับ ใส่ลงไป ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนิดนึงครับ อันนี้น้ำปลาร้าครับ เพิ่มความนัวครับ ผงนัวนิดนึงครับ ใส่หลายแสบหลายครับ รสดีนิดหน่อย อื้อหือหอมหอมเลยครับ ตามด้วยน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ ดับคาวครับผม อื้อหือหอมหอมทะลุจอเลยครับ เพิ่มลงไปอีกนิดนึงครับ ผักกระแยงครับ คลุกเคล้าเบาๆครับ อื้อหือสีสันน่ากินเลยทีเดียวครับผม อื้อหือหอมหอมทะลุจอเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หมกปลาซิว ใส่ผักขะแยงกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม